สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน สวัสดีก่อนนอนท่านผู้ชมบ่ทันเด็กดอกเนาะค่ะเนาะประมาณ สามทุ่มท่านผู้ชมสามสี่ทุ่มนอนไปคุณพ่อคุณแม่นอนหรือยัง เอาสำหรับคลิปนี้ มาตามต่อ เลขเด่นทั้งสี่สูตรเนาะค่ะเนาะส่งการบ้าน คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชม ลาวพัฒนา ชุดเต็ม กับลาวพัฒนาชุดเต็มเนาะค่ะเนาะพ่อพ่อแม่แม่ก็ถ่าอยู่ท่านผู้ชม ถ่าเอาไปคัดไปตัดเลข สำหรับคลิปนี้เขามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำในเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมลาวพัฒนาชุดขั้วลาวชุดเต็มท่านผู้ชมสามสิบสามคู่คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมานั่นก็คือเข่าแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม เด้งทั้งบนและล่างนะคะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนา ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ ท่านใดที่บ่เอาเมิดกะ เอาไปตัดเอาเด้อค่ะเด้อหาเลขเด่นมาตัดท่านผู้ชม ต่อมากันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดที่บ่ท่านเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ทุกทุกท่านที่บ่ท่านเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ หากท่านใดที่จะเข้ากลุ่มทักมาหาแอดมินหนูน้อยไลน์หลักเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยใส่ไลน์หลักก็คือ ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มนะคะเนาะ แอดมินหนูน้อยใส่ไลน์เดียวเด้อค่ะเด้อตอนนี้ก็คือไลน์หลัก เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะท่านใดที่ทักไปไลน์เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง แอดมินหนูน้อยเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปดอกกุหลาบ ไลน์นั่นแอดมินหนูน้อยบ่ค่อยได้เข้าไปใส่ท่านผู้ชม ให้ทักมาไลน์นี่เด้อค่ะเด้อ เอา มาเบิ่งแนวทางตัวเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาเลขเด่นทั้งสี่สูตรท่านผู้ชมมาวิเคราะห์ไปน้ำกัน งวดนี้แอดมินหนูน้อยสิวิเคราะห์ไปถึงทางบ่ท่านผู้ชมเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่ผ่านมาเด่นสี่กับหก เข้าไปที่เด่นหกเด้อค่ะเด้อเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเข้าไปสองงวดติดละท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่น สามกับห้านะคะเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวท่านผู้ชม งวดนี้แอดมินคิดว่า บ่มาดอกท่านผู้ชมสามกับห้าเพราะว่าเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนี่ เข้าสองงวดติดแล้วเด้ท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแล้วก็มาวิเคราะห์ไปนำกันท่านผู้ชม สามกับห้านี่เอาไปเป็นเลขดับบ่ท่านผู้ชมสามกับห้านี่ ต่อมาก็จะเป็นเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว นี่ละท่านผู้ชมเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวงวดนี่ มันหลุดงวดเว้นงวดเด้ท่านผู้ชมที่แอดมินว่า มันบ่มานะ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น เด่นตัวเดียวสูตรหนึ่งกับสูตรสองนี่ท่านผู้ชมมาเบิ่งวันนี้ได้เด่นสามกับห้าเห็นบ่ท่านผู้ชมมันชนกัน มันชนกันอยู่มันสิหลุดหรือมันสิมาเพราะว่าสูตรเด่นตัวเดียวนี่สูตรหนึ่งกับสูตรสอง มันเข่างวดเว้นงวดเด้ท่านผู้ชมหรือว่างวดนี้มันชนกันมันสิมาบ่ท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อกันไว้นำท่านผู้ชม สามห้าห้าสาม เพราะว่ามันเคยกอดข้อกันมาอยู่ท่านผู้ชมงวดนี้มันชนกันเด้อค่ะเด้อเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวมาชนกับเด่นตัวเดียวสูตรหนึ่งกับสูตรสองชนกันไปที่สามกับห้าเลยเด้ท่านผู้ชมมันชนกัน หรือว่า มันสิบ่มาท่านผู้ชม มันสิมาหรือสิบ่มาท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่วิเคราะห์เบิ่งเด้อค่ะเด้อ สามกับห้าเด่นบ่ท่านผู้ชมแต่ว่าสองสูตรนี่มันชนกันแล้วสามกับห้า ต่อมาเลขติดบนล่างท่านผู้ชมเลขติดบนล่างเนี่ยกะ ยังเดินต่อเนาะค่ะเนาะ ยังเดินต่อ งวดที่ผ่านมาเด่นห้าสองเก้า จับคู่บ่เข้าท่านผู้ชมจับคู่ไม่เข้านะคะ มาเบิ่งงวดนี้ท่านผู้ชม เลขเด่นทั้งสี่สูตรนี่เป็นของแอดมินหน่อยคิดคำนวณเองเด้อค่ะเด้อคิดคำนวณเองนะคะเฮ็ดตามสูตรท่านผู้ชมงวดนี้เลขติดบนล่างได้เด่นห้าสองเก้าบัดที่นี้เลขที่มันชนกันก็คือ ชนกันที่หาหลายที่สุดเด้อค่ะเด้อ หรือว่าหายังอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าอย่าลืมหาสามสามหาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว มันกอดข้อกันมาได้ มันเคยกอดข้อกันมาอยู่ท่านผู้ชมงวดนี้แอดมินหนูน้อย เจาะไปให้ที่เด่นเก่าเด้อค่ะเด้อ สูตรเด่นติดบนล่าง เจาะถึกโตบ่นอท่านผู้ชมถ้าเก่ามาทางเก่ากะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ถ้าเลขเดินต่อนะท่านผู้ชมแอดมินคิดว่าเก่าสิมา บัดที่นี่เป็นยังคือบ่เจาะเด่นหา หามันชนกันหลายแอดมินว่ามันติดสูตร เด่นสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนั่นไหมท่านผู้ชมเพราะว่าเพราะว่าช่วงหลังๆนี่มัน เขางวดเป็นงวด งวดที่ผ่านมามันเข้าแล้วงวดนี้มันสิเข้าอีกอยู่บ่ท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยแห่งวิเคราะห์เลขไปผิดทางอยู่ท่านผู้ชม ต่อมาเด่นเดินดีท่านผู้ชมเด่นเดินดี หลุด งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อ งวดนี้เด่นเดินดีได้เด่นเก้าศูนย์หนึ่ง สำหรับสูตรเด่นเดินดีนี่ถ้าหลุดแล้ว ยังบ่เคยหลุดติดกันสองงวดเด้อค่ะเด้องวดนี้ก็จับตาไว้ท่านผู้ชมเด่นเดินดีเก้าศูนย์หนึ่ง สิมาบ่สิเดินต่อบ่ท่านผู้ชม บัดที่นี่ทางเลขเก้าศูนย์หนึ่งนี่ท่านผู้ชมถ้ามันมา อย่าลืม งวดนี้ เลขเด่นแอดมินหน่อยอาจจะกอดข้อกันมาเด้อค่ะเด้อ ถ้าได้เด่นเก้าศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่ท่านผู้ชมกอดข้อกันมาดีๆ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเด้อท่านผู้ชม บัดที่นี่ทางเลขที่แอดมินจับให้บ่มีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้เฮ็ดตามสูตรท่านผู้ชม อย่าลืมพ่อพ่อแม่แม่ กันเก้าศูนย์เก้าหนึ่งไว้นำเด้อค่ะเด้อย่านเลขเด่นกอดข้อกันมาท่านผู้ชมงวดนี้เพราะว่างวดใดที่ได้เด่นเก้าศูนย์หนึ่งมันกอดข้อกันมาดีดีท่านผู้ชมเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะ ศูนย์หนึ่งนี่ บอกอดดอกท่านผู้ชม ถ้าเป็นมันสิเป็นเก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์ แอดมินหน่อยก็เลยมาเจาะใส่สูตรนี่เด้ท่านผู้ชม เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ย เพราะว่าสูตรนี่เฮ็ดตามทางเลขมันก็ได้เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่ บัดที่นี่สูตรนี่คู่จับมันบ่มีศูนย์ ได้ท่านผู้ชมนอกจากสิเอาเลขเด่นกอดข้อกันเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ เลขเด่นทั้งสี่สูตรของแอดมินหนูหน่อย จับตาเบิง สูตรเด่นเดินดีนั่นละท่านผู้ชม เพราะว่ามันยังบ่เคยหลุดซ้ำเด้อค่ะเด้อ ยังไม่เคยหลุดซ้ำนะคะถ้าหลุดแล้วก็ยังไม่เคยหลุดซ้ำนะคะ ซื้อให้ติดเก้าศูนย์หนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะ แอดมินคิดว่าน่าจะเดินต่อท่านผู้ชม แต่ว่าเลขสูตรสี่สูตรนี่ มันชนกันไปที่เลขห้าเด้อค่ะเด้อเท่ากับว่าเด่นห้ารองสามนะคะ เด่นห้ารองสามนะคะเลขเด่น เอาสำหรับท้ายคลิปนี้แอดมินหนูน้อยก็ฝากร้านคือเก่าเช่นเคยเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ จะสั่งสบู่กาแฟยาสีฟัน แล้วก็เซรั่มเด้อค่ะเด้อเป็นเซรั่มเป็นสารสกัดเนาะท่านผู้ชม สารสกัดสมุนไพรสูตรเข้มข้นนะคะ สิบแปดชนิดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหา อ่าเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำสิวคือสิบ่มีแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลยไว้แล้วท่านใดที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะลองมาสั่งไปใส่ท่านผู้ชมขวดละสองร้อยห้าสิบบาทสั่งสองขวดแอดมินหนูน้อย ส่งฟรีนะคะสองขวดสี่ร้อยบาทส่งฟรี แบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อสำหรับสารสกัดตัวนี้นะคะสารสกัดจากสมุนไพรสิบแปดชนิดเด้อค่ะเด้อ เอาต่อมาก็จะเป็นสบู่กาแฟยาสีฟันนะคะเนาะสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะล้างหน้าถูตัวได้แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ จะมีโมโนกับขาวชะงมนะคะโมโนบำรุงสายตาขาวชะงมแก้ปวดเมื่อยยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อค่ะเด้อใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น เอาสำหรับท้ายคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้โชคให้มานทุกทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ